สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงเวลาแห่งการเปิดโลกทัศน์ และดำดิ่งสู่เรื่องราวพุทธประวัติอันน่าอัศจรรย์ที่จะสะท้อนให้เราเห็นถึงพระเมตตาอันไพศาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และความจริงที่ว่าพระธรรมนั้นเป็นของทุกชีวิตไม่มีการแบ่งแยกเผ่าพันธุ์ชนชั้น หรือแม้แต่ภพภูมิที่แตกต่างกัน ในโลกที่ซับซ้อนใบนี้นอกจากมนุษย์เราแล้ว ยังมีความเชื่อและตำนานเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตอีกหลากหลายรูปแบบ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ ผู้มีอำนาจ และผู้ที่อาศัยอยู่ในมิติที่ลี้ลับหนึ่งในนั้นคือ พญานาค สิ่งมีชีวิตในตำนานที่สิงสถิตอยู่ใต้บาดาล ผู้มีทั้งความงาม ความเร้นลับ และพลังอำนาจที่ยากจะหยั่งถึง แต่ท่ามกลางทิพย์สมบัติและความสุขสบายในโลกบาดาล พญานาคตนหนึ่งกลับสัมผัสได้ถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ความไม่จีรังของสังสารวัฏ และความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสาร พ้นจากอัตภาพแห่งนาค และเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระธรรมอันบริสุทธิ์ดุจเดียวกับที่เหล่ามนุษย์ และเทพยดาทั้งหลายต่างแสวงหา เรื่องราวที่เราจะเล่าขานกันในวันนี้ไม่ใช่เพียงนิทานปรำปรา แต่มันคือพุทธประวัติที่ลึกซึ้งคือเรื่องของพญานาคที่มาขออุปสมบท หรือพญานาคที่มาขอเข้ามาบวช เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เรื่องราวนี้ได้กลายเป็นหลักฐานของธรรมเนียมปฏิบัติอันสำคัญที่สืบทอดกันมานับพันปี และเป็นที่มาของคำว่า นาค ที่เราใช้เรียกขานชายผู้จะบวชมาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมพญานาคตนนี้ผู้ซึ่งมีฤทธิ์เดชมีชีวิตสุขสบายในภพภูมิของตนถึงได้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสละทุกสิ่ง เพื่อเข้าสู่เส้นทางแห่งออกการหลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเรื่องนี้อย่างไร และเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ทิ้งบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ให้กับพวกเราผู้ซึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งถือเป็นโอกาสอันประเสริฐได้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาไขปริศนาและซาบซึ้งกับเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไปพร้อมๆกันครับ เพื่อให้เราได้เห็นถึงความงดงามของพระธรรมที่เปิดกว้างสำหรับทุกสรรพชีวะ ติที่มุ่งมั่นศรัทธาและเพื่อให้เราได้ตระหนักถึงคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ผู้มีโอกาสสูงสุดในการบรรลุธรรม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลณเชตวันมหาวิหาร สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่และแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์มากมาย เป็นดุจศูนย์กลางแห่งธรรมะที่แผ่รัศมีแห่งปัญญาไปทั่วทุกหนแห่ง ในห้วงลึกของบาดาลพิภพมีพญานาคตนหนึ่งชื่อว่า นาค บางตำนานอาจจะเรียกพญานาคควายหนุ่ม หรือพญานาคชื่อว่าชกะ เพื่อให้เรื่องราวน่าติดตามยิ่งขึ้น พญานาคตนนี้มีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อาศัยอยู่ในภพภูมิที่เต็มไปด้วยทิพย์สมบัติ ความสุขสบาย และบริวารมากมาย ชีวิตของพวกเขานั้นห่างไกลจากความทุกข์ยากที่มนุษย์ต้องเผชิญ แต่ด้วยบุญบารมีที่พญานาคตนนี้ได้สั่งสมมาในอดีตกาล และด้วยปัญญาที่เริ่มเบ่งบาน ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความจริงข้อหนึ่ง นั่นคือ แม้ความสุขในภพภูมิแห่งนาคจะมากมายเพียงใด แต่ก็ยังคงเป็นความสุขที่ไม่เที่ยงแท้ ยังคงตกอยู่ในวัฏสงสาร มีเกิดแก่เจ็บตาย และยังไม่พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง หัวใจของพญานาคตนนี้จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า เมื่อได้ยินกิตติศัพท์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้สดับพระธรรมเทศนาที่แผ่ไพศาลไปทั่วทุกหนแห่ง จิตใจของเขาก็ยิ่งโหยหาและเกิดความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ที่จะหลุดพ้นจากอัตภาพแห่งนาค ปรารถนาที่จะได้บวชเป็นพระภิกษุ เพื่อศึกษาพระธรรม ปฏิบัติธรรม และบรรลุมรรคผลนิพพานดุจเดียวกับเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย ด้วยความมุ่งมั่นและแรงศรัทธานี้เอง พญานาคตนนั้น จึงได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ สละความสุขสบายในบาดาลพิภพ แปลงกายเป็นมานพหนุ่มรูปงาม แต่งกายเรียบร้อยสง่างามดุจราชโอรส แล้วเดินทางขึ้นมายังโลกมนุษย์ มุ่งหน้าสู่เชตวันมหาวิหาร สถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าเมื่อมาถึงเขาตรงเข้ากราบพระพุทธเจ้าด้วยความนอบน้อมถ่อมตน และด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความตั้งมั่นจึงกราบทูลขออุปสมบท ขอเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัย พระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระญาณอย่างรู้ถึงสรรพสัตว์ทั้งปวงทรงทราบถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ และแรงกล้าของพญานาคตนนี้ และด้วยพระเมตตาอันหาประมาณมิได้ จึงทรงอนุญาตให้พญานาคได้บวชเป็นภิกษุในพระธรรมวินัย พญานาคตนนั้นด้วยความยินดีและปิติอย่างหาที่สุดมิได้ จึงได้เป็นพระภิกษุรูปหนึ่งได้ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจากพระภิกษุรูปอื่นๆ ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ด้วยความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมที่จะบรรลุธรรม และหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง เขาดำเนินชีวิตสมณเพศอย่างสำรวม ไม่เคยมีใครสงสัยในความเป็นมนุษย์ของท่านเลย กาลเวลาล่วงเลยไปพญานาคภิกษุรูปนี้ได้ใช้ชีวิต ในเพศบรรพชิตอย่างมุ่งมั่น ทุกวันคือการศึกษาและปฏิบัติ แต่แล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงพระวินัยครั้งสำคัญของพระพุทธศาสนา วันหนึ่งอากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ แสงแดดแผดเผาอย่างรุนแรงเมื่อพระภิกษุรูปนี้ ซึ่งแท้จริงคือพญานาค ได้ออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ท่ามกลางความร้อนระอุ ร่างกายของพญานาคที่แปลงเป็นมนุษย์นั้น ย่อมมีขีดจำกัด พลังงานในการรักษาร่างแปลงกายเริ่มอ่อนลง หลังจากบิณฑบาตเสร็จด้วยความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียจากอากาศที่ร้อนจัดพญานาคภิกษุรูปนั้น จึงเดินทางกลับมายังกุฏิของตน และด้วยความต้องการที่จะพักผ่อน จึงเผลอหลับไปในขณะที่นั่งพักภาวนาอยู่ตามลำพัง และในชั่วพริบตานั้นเองธรรมชาติของนาคที่เมื่อหลับแล้วมักจะคืนร่างเดิม ก็ทำงาน ร่างของพญานาคภิกษุจึงกลับคืนสู่ภาพเดิม กลายเป็นพญานาคตัวใหญ่ยักษ์ย้าย ที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมีเกล็ดสีเขียว มรกตหรือสีทองอร่ามขดลำตัวเต็มกุฏิเลื้อยไปมาด้วยธรรมชาติของนาค หายใจเสียงฟู่ฟ้า แสดงถึงพลังอำนาจที่ซ่อนเร้นไว้ ขณะนั้นพระภิกษุรูปอื่นที่เดินผ่านมากุฏิของท่าน บังเอิญมาพบเห็นเหตุการณ์เข้าด้วยความตกใจอย่างสุดขีด และไม่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนในชีวิต จึงรีบวิ่งหน้าตื่นไปกราบทูลพระพุทธเจ้าด้วยอาการตื่นตระหนกเล่าถึงสิ่งที่ตนได้เห็นอย่างละเอียด เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ทรงทราบด้วยพระญาณอันบริสุทธิ์ว่า แท้จริงแล้ว ภิกษุรูปนี้คือพญานาค ผู้มาด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและปรารถนาที่จะบวชอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าจึงทรงมีพระบัญชาให้เรียกพญานาคตนนั้นมาเข้าเฝ้า และเมื่อพญานาคได้ยิน พระพุทธเจ้าทรงเรียกก็ตกใจกลัวอย่างสุดซึ้ง เพราะทราบว่าความลับของตนได้ถูกเปิดเผยแล้ว ด้วยความละอายใจรีบแปลงกายเป็นมานพหนุ่มรูปงามดังเดิม แล้วมาเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยความนอบน้อม และด้วยอาการที่หวาดหวั่นจิตใจเต็มไปด้วยความกังวลว่าพระองค์จะทรงลงโทษ เมื่อพญานาคมาถึงเบื้องหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสถามด้วยพระสุรเสียงอันอ่อนโยน เปี่ยมด้วยพระเมตตา ไม่ได้มีแววแห่งความโกรธเคืองเลยแม้แต่น้อยว่า ดูกระนาค เธอไม่ใช่มนุษย์ เธอมาบวชในพระธรรมวินัยของเราหรือ พญานาคกราบทูลตอบด้วยความสัตย์จริง น้ำตาคลอเบ้าด้วยความสำนึกผิดและละอายใจอย่างสุดซึ้งว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นความจริงดังพระพุทธองค์ตรัส ข้าพระองค์เป็นพญานาค แต่ด้วยความเลื่อมใสในพระธรรมอย่างแรงกล้า และปรารถนาอย่างยิ่งที่จะหลุดพ้นจากอัตภาพอันเป็นทุกข์นี้ จึงได้มาขออุปสมบทแต่บัดนี้เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบแล้ว ข้าพระองค์รู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่ง ไม่สมควรที่จะอยู่ในเพศภาวะอันบริสุทธิ์นี้ต่อไปเลย ขอพระองค์ทรงอภัยด้วยเถิด พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาแล้ว ด้วยพระญาณอันบริสุทธิ์และพระเมตตาอันหาประมาณมิได้ ทรงเห็นว่าแม้พญานาคจะมีความศรัทธาอันยิ่งใหญ่เพียงใด มีความตั้งใจจริงที่จะบำเพ็ญเพียรเพียงใด แต่ด้วยธรรมชาติขององค์เดรัจฉานภูมิกำเนิดที่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่สามารถรักษาพรหมจรรย์ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ในเพศสภาวะอันบริสุทธิ์ของพระภิกษุได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีก หรืออาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด และความวุ่นวายแก่หมู่คณะ รวมถึงอาจสร้างความหวาดกลัวแก่ผู้คนได้ ดังนั้นด้วยเหตุผลแห่งความเหมาะสม และเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของพระธรรมวินัย พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติพระวินัยขึ้นมาว่า ห้ามมิให้สัตว์เดรัจฉานบวชในพระพุทธศาสนา และส่งให้พญานาคภิกษุรูปนั้น ลาสิกขาบทไปด้วยพระเมตตาที่ไม่ได้ทรงตำหนิ แต่ทรงให้ความเข้าใจและหนทางที่เหมาะสม พญานาคผู้ซึ่งมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าแม้จะต้องลาสิกขาไปจากเพศบรรพชิตในชาตินั้น แต่ด้วยความสำนึกในพระเมตตาของพระพุทธเจ้า และยังคงมีความปรารถนาที่จะสั่งสมบุญเพื่อที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นภพภูมิเดียวที่สามารถบำเพ็ญเพียรและบรรลุธรรมได้อย่างแท้จริง จึงได้กราบทูลขอต่อพระพุทธเจ้าด้วยจิตใจที่เปี่ยม ด้วยความหวังว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้าพระองค์จะไม่สามารถบวชได้ในชาตินี้ แต่ด้วยความปรารถนาที่จะได้บวชในอนาคตชาติ หากมีผู้ใดมีความปรารถนาจะบวชในพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์ ขอพระพุทธองค์ทรงเมตตา ให้ผู้ที่เข้ามาบวช ให้ผู้ที่จะได้รับการอุปสมบท จงเรียกขานตนเองว่านาค ก่อนที่จะได้รับผ้ากาสาวพัสตอด้วยเถิด เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงข้าพระองค์ ผู้ที่เคยปรารถนาการบวชด้วยความจริงใจ แต่ไม่สามารถทำได้ในอัตภาพนี้ ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตตามคำขอของพญานาค และนี่คือที่มาของธรรมเนียมปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ผู้ชายที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา จะต้องออกเข้าพิธีปลงผม นุ่งขาวห่มขาว ถือเพศพรหมจรรย์เบื้องต้น และจะต้องกล่าวคำขานนาค กล่าวคำขอขมา และเรียกตนเองว่านาค เพื่อระลึกถึงพญานาคผู้ใฝ่ธรรมก่อนที่จะได้รับการอุปสมบท เป็นพระภิกษุอย่างสมบูรณ์ สวมผ้ากาสาวพัส และก้าวเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระธรรมวินัยอย่างแท้จริง เรื่องราวของพญานาคขออุปสมบทจึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานเล่าขาน แต่มันได้ซ่อนบทเรียนอันล้ำค่า และนัยทางธรรมะที่ลึกซึ้งสะท้อนถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่เราควรนำมาพิจารณาและน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิต ความเสมอภาคในพระธรรม ความเปิดกว้างของพระธรรมเศร้าพระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่า พระธรรมนั้นเปิดกว้างสำหรับทุกสรรพชีวิต ไม่มีการแบ่งแยกเผ่าพันธุ์ ชนชั้น วรรณะ เชื้อชาติ หรือสถานะทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่มีจิตใจใฝ่ธรรม หากมีจิตใจที่มุ่งมั่นศรัทธา และปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ ย่อมมีโอกาสเข้าถึงพระธรรมได้เสมอ เพียงแต่ต้องอยู่ในอัตภาพที่เหมาะสมกับการบำเพ็ญธรรมนั้นๆ พระเมตตาธิคุณอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงอนุญาตให้พญานาคบวชได้ในตอนแรก แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมองเห็นถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ แม้จะทรงทราบว่าพญานาคไม่ใช่มนุษย์ก็ตาม และเมื่อทรงบัญญัติวินัยก็ไม่ได้ทำไปด้วยการรังเกียจหรือประมาท แต่ด้วยพระปัญญาอันยิ่งใหญ่เพื่อความเหมาะสม ความบริสุทธิ์ และความยั่งยืนของพระธรรมวินัยเพื่อประโยชน์สุขของหมู่สงฆ์และพุทธบริษัทในระยะยาว ความตั้งใจจริงสำคัญกว่าอัตภาพ แม้พญานาคจะไม่สามารถบวชได้ในชาตินั้น แต่ความปรารถนาอันแรงกล้า ความศรัทธาที่บริสุทธิ์ และความตั้งใจจริงที่จะหลุดพ้นได้กลายเป็นที่มาของธรรมเนียมปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ เป็นเครื่องเตือนใจให้มนุษย์ที่กำลังจะบวช ได้ตระหนักถึงความยากลำบากในการได้มาซึ่งเพศภาวะอันประเสริฐนี้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยบุญบารมีและแรงปรารถนาอันยิ่งใหญ่ การได้มนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ อัตภาพมนุษย์คือโอกาสทองเศร้าเรื่องราวนี้ยังย้ำเตือน ให้เราเห็นว่า การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นลาภอันประเสริฐเพียงใด เพราะมนุษย์เท่านั้นที่สามารถบำเพ็ญเพียรประพฤติพรหมจรรย์ และบรรลุธรรมในพระธรรมวินัยได้อย่างสมบูรณ์ เป็นโอกาสอันหาได้ยากยิ่ง เป็นโอกาสที่เราไม่ควรปล่อยให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ควรเร่งทำความดี สร้างบุญบารมีและศึกษาปฏิบัติธรรมตามกำลังของเรา ดังนั้นครั้งใดที่คุณได้ยินคำว่า นาค ก่อนที่ชายหนุ่มคนใดจะก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ จงระลึกถึงเรื่องราวอันซาบซึ้งนี้ เรื่องราวของพญานาคผู้ใฝ่ธรรม ผู้ซึ่งความปรารถนาอันบริสุทธิ์ของเขาได้กลายเป็นตำนาน และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนาที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของโอกาสที่ได้รับ และตั้งมั่นอยู่ในเส้นทางแห่งความดีงาม ขอให้ทุกท่านได้นำบทเรียนจากเรื่องราวนี้ มาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ในการเห็นคุณค่าของโอกาสที่เรามี และในการสร้างศรัทธา ความเมตตา และความมุ่งมั่นในการเข้าถึงพระธรรม เพื่อความสุขความสงบที่แท้จริงในชีวิตครับ ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ใช้เวลาอันมีค่ามาร่วมกันสำรวจ และทำความเข้าใจเรื่องราวของพญานาคขออุปสมบทในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความงดงามของพระธรรมนะครับ หากท่านสนใจที่จะเรียนรู้ธรรมะเพิ่มเติม หรือต้องการช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายเพื่อพักใจ จากความวุ่นวาย สามารถติดตามและกดติดตามช่อง ปล่อยวางผ่านเสียง ได้เลยนะครับในช่องของเรา มีทั้งธรรมบรรยายที่เข้าใจง่ายบทสวดมนต์และเสียงธรรมชาติบำบัดที่จะช่วยให้จิตใจคุณสงบและผ่อนคลายครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสงบในชีวิต และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญาในทุกย่างก้าวครับสาธุ